สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณหมอนะคะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการที่นี่มีหมอเด็กค่ะ โดยสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ประเด็นวันนี้เป็นประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่ ขอเข้ามาค่ะว่าคุณปาพาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับโรค G หก พี ดี หน่อยว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นแล้วแล้วจะต้องดูแลแล้วก็ปฏิบัติตัวยังไง ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์เชี่ยวชาญโลหิตวิทยาค่ะของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โดยคุณหมออิสนันท์หุ่นนวลหรือคุณหมอลอตเต้สวัสดีอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ชื่ออิสนันท์หุ่นนวลค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็นหมอแบบลอตเต้ก็ได้ค่ะ เป็นแพทย์โลหิตวิทยาดูแลผู้ป่วยโรคเลือดเด็กค่ะ
อ่าต้องบอกว่าประเด็นโรค G หก พี ดี เนี่ยเข้ามาถาโถมในเพจสถาบันสุขภาพเด็กนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาสื่อโซเชียลมีเดียเวลาเกิดประเด็นกระแสอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับสุขภาพเด็กเนี่ยมันก็จะลามไปคุณพ่อคุณแม่ก็จะเริ่มกังวลนะคะ ก็เลยเกิดเป็นประเด็นในวันนี้ขึ้นมางั้นขออนุญาตถามคุณหมอแบบนี้ค่ะว่าโรค G หก พี ดี เนี่ยเอ๊ะมันคือโรคอะไรบางคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะคะ แล้วก็มันส่งผลต่อเด็กอย่างไรได้บ้างคะ
จริงๆเราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่า G หก พี ดี เนี่ยก็คือเป็นเอนไซม์ที่มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นเอนไซม์ที่พบได้ค่อนข้างจะเยอะในเม็ดเลือดแดง
อืม
ในภาวะปกติเนี่ยเม็ดเลือดแดงเราจะมีเอนไซม์ G หก พี ดี เนี่ยอยู่คอยทำหน้าที่อะไร คอยทำหน้าที่ในการที่ปกป้องเม็ดเลือดแดงจากสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆอะค่ะ
อ่า
ทำให้ตัวเม็ดเลือดแดงมันคงตัวอยู่ได้ แล้วก็ไม่เกิดภาวะที่เม็ดเลือดแดงมันแตกง่ายในภาวะปกติ
อืม
ทีนี้สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องเอนไซม์ จีหก
อ่า
พี ดีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เวลาเขาได้รับสารกระตุ้นบางอย่าง
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดไอตัวสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันเยอะขึ้น เม็ดเลือดแดงเขาก็เลยไม่มีความคงตัวอยู่ได้
ค่ะ
แล้วก็มีการแตกง่ายมากกว่าคนปกติค่ะ
อื ม จริงๆมันเป็นประเด็นคำถามที่คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เขาสงสัยคุณพ่อคืออย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างว่าเวลาลูกเข้าโรงเรียนเริ่มเข้าโรงเรียนอนุบาลเนี่ยทางโรงเรียนหรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็กหรือว่า day care อย่างเงี้ยเขาจะถามว่าเด็กเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นโรคประจำตัว G หก พี ดี เนี่ยก็จะเริ่มแบบกังวลก็จะเขียนรายละเอียดไปให้ทางคุณครูว่าลูกฉันเป็น G หก พี ดี แพ้นั้นแพ้อันนี้เขาก็เลยถามกลับมาว่าแล้วเด็กที่เป็น G หก พี ดี เนี่ยมันสามารถใช้ชีวิตตามปกติเหมือนกับเด็กทั่วๆไปได้ไหมคะ
จริงๆเราต้องบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ตรวจพบว่ามีภาวะพร่องเอนไซม์ G หก พี ดี นะคะทางโรงพยาบาลที่ที่ตรวจให้ต้นทางเนี่ยเขาจะมีสมุดคู่มือซึ่งวันจริงๆแล้ววันนี้หมอได้เอามาให้ดูด้วยค่ะ
อ๋อ อ่า
ก็คือเราจะมีเป็นสมุดคู่มือสำหรับโรคประจำตัวผู้ป่วยที่เป็นโรคพร่องเอนไซม์ G หก พี ดี ซึ่งในสมุดคู่มือเนี้ยจะมีการระบุรายไว้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะตั้งแต่ ตัวสารที่อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดเรื่องของตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่มันเยอะขึ้นจริงๆแล้วการที่ร่างกายได้รับตัวสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันได้รับมาจากหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อไวรัสเนี่ยก็กระตุ้นทำให้ทำให้เม็ดเลือดแดงของผู้ป่วยที่เป็นโรคพร่อง
อืม ค่ะ อืม
G หก พี ดี เนี่ยสามารถแตกได้ง่ายขึ้นอันต่อไปก็จะเป็นพวกสารเคมีบางอย่าง
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นพวกสารเคมีที่ผสมอยู่ในลูกเหม็น
อืม
ซึ่งหรือว่าเป็นสารเคมีที่อยู่ใน น้ำยาย้อมผม
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้เม็ดเลือดแตกได้เหมือนกัน
อืม
ส่วนอันที่จะมีอีกก็จะเป็นสารที่ประกอบอยู่ในส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบของอาหารค่ะ
ค่ะ
จริงๆผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยโดยเฉพาะที่ตรวจแล้วว่าเจอว่ามีภาวะพร่องเอนไซม์ G หก พี ดี จริงเนี่ยอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเลยมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นอาหารพวกที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากถั่วปากอ้าเพราะว่าจะบอกว่า
อืม
G หก พี ดี เราจริงๆมันมีหลายระดับ
ค่ะ
ค่ะการที่เม็ดเลือดแดงใครจะแตกมากแตกน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าระดับของเอนไซม์ของผู้ป่วยคนนั้นมีมากน้อยแค่ไหนค่ะแล้วก็ปริมาณของตัวสารต้านอนุมูลอิสระที่หรือว่าปัจจัยกระตุ้นมันมากระตุ้นมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันตัวที่กระตุ้นแล้วทำให้เม็ดเลือดแดงแตกได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็แตกแตกจริงๆเนี่ยก็มักจะเป็นถั่วปากอ้า
อืม อืม
อันอื่นๆก็จะเป็นกลุ่มพวกที่เป็น พืชตระกูลถั่วต่างๆเช่นถั่วลิสงเนี่ยค่ะหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นพวกบลูเบอรี่เชอร์รี่แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่ผสมอยู่ในสารสารประกอบของอาหารต่างๆพวกผลิตภัณฑ์ถนอมอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาใส่ในสาร
อืม อืม
กระป๋องผลไม้กระป๋องเนี่ยค่ะก็ทำให้กระตุ้นทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายเหมือนกัน
อืม
เราถามว่ามีผู้ป่วยหมอบ้างไหมที่บางคนแล้วทานแล้วทานบางอย่างยกตัวอย่างเช่นตรวจเจอว่าเป็น
อ่า อืม
G หก พี ดี deficiency หรือว่าพร่องเอนไซม์ G หก พี ดี เนี่ยแล้วเราทานกลุ่มพวกที่เป็นบลูเบอร์รี่หรือว่าเชอร์รี่
ค่ะ
จริงๆก็มีนะคะแต่ว่า
อ๋อ
ไม่ได้แนะนำให้ไปลองทุกคนเนื่องจากว่าเราไม่ทราบว่า
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าผู้ป่วยไม่ได้ตรวจดูระดับของตัวเอนไซม์ว่ามีมากน้อยแค่ไหนหรือเราไม่ได้ทราบว่าเป็นแบบคลาสไหนหรือว่ามีการกลายพันธุ์ชนิดไหนเราจะไม่ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าคนนั้นมีความรุนแรงจริงหรือไม่
อืม อืม
คือถ้าตรวจเจอแล้วเราก็ยังคงให้ปฏิบัติตามคำแนะนำในสมุดข้อคู่มือที่คุณพ่อคุณแม่ได้รับไปอยู่ดีค่ะ
อืม ก็คือว่าในรายที่ตรวจเจอแล้วก็จะได้สมุดคู่มืออย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ควรจะให้น้องเนี่ยเวลาไปโรงเรียนอาจจะต้องพกหรืออาจจะต้องแจ้งกับทางโรงเรียนตามคู่มือเลยเพราะมันก็จะมีรายละเอียดบอกว่าเออในผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยแพ้อะไรแล้วก็ต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะแต่ปาเชื่อว่าการใช้ชีวิตตามปกติในวัยเด็กก็ ใช้ชีวิตได้ตามปกติทั่วไปใช่ไหมคะคุณหมอ
จริงๆก็ ใช้ชีวิตได้คล้ายๆกับเด็กทั่วๆไปเพราะว่าในภาวะปกติแล้วเนี่ยผู้ป่วยกลุ่มนี้จะไม่ได้มีเม็ดเลือดแดงที่แตกอยู่ตลอดเวลายกเว้นจะได้รับเป็นเหมือนสิ่งกระตุ้นค่ะ
อืม สิ่งกระตุ้นอ่า
คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องสังเกตอาการว่าเมื่อไหร่ที่เราสงสัยว่าลูกของเราเนี่ยมีภาวะเม็ดเลือดแดงแตก
อืม ค่ะ
ก็จะแบ่งแยกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆว่าหนึ่งก็คือไม่ทราบมาก่อนเลยว่า
อืม ค่ะ
ลูกเราเป็นโรคพร่องเอนไซม์ จี หก พีดี
ค่ะ
ค่ะ กลุ่มผู้ป่วยที่ไม่เคยทราบมาก่อนเลยเนี่ยส่วนมากเด็กจะมีอาการหมอยกตัวอย่างเช่นเม็ดเลือดแดงจะแตกก็ต่อเมื่อได้รับสารกระตุ้นเมื่อไหร่ที่มีสารกระตุ้นยกยกตัวอย่างเช่นมีไข้อะค่ะหรือว่ามีการสัมผัสสารบางชนิด
อ๋อ อืม
เขาอาจจะมีภาวะซีดลงมีตัวเหลืองตาเหลืองมากขึ้น
อืม
ดูอ่อนเพลียจากภาวะที่ซีดนะคะ
ค่ะ
ถ้าสารกระตุ้นนั้นยังคงอยู่เม็ดเลือดแดงเราก็จะยังแตกอยู่เรื่อยๆตลอดไป
อืม
ภาวะซีดมันก็จะสัมพันธ์กับการได้รับเรื่องของตัวสารกระตุ้นกับภาวะเม็ดเลือดแดงที่แตกแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สังเกตได้เลยก็คือปัสสาวะจะมีสีเข้มขึ้นหรือว่าเป็นสีโค้กซึ่งจริงๆจริงๆเนี่ยหมอได้เอาตัวอย่างมาให้ดูร่วมด้วยนะคะก็ที่ถือมาทุกคนก็ถามว่านี่คือปัสสาวะใครแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นตัวอย่างนะคะเป็นเป็นการผสมมาให้ดูว่าจริงๆแล้วลักษณะของตัวปัสสาวะเนี่ยจะเป็นสีที่มันเข้มขึ้นคล้ายสีโค้กหรือว่าจริงๆแล้วบางคนถ้าสมมติว่าเม็ดเลือดแดงแตกมากๆเนี่ยอาจจะเห็นเป็นสีดำได้ค่ะ
อืม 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 ค่ะ อ่า อ๋อ อืม ค่ะ โอ้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สังเกตได้ให้เห็น
อืม
ซึ่งคนที่ไม่เคยไม่เคยได้รับการวินิจฉัยมาก่อนเนี่ยบางคนก็คือจะมีภาวะซีดเหลืองเป็นเป็นหายหาย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าซีดไม่มากบางบางครอบครัวอาจจะยังไม่ได้มาตรวจด้วยซ้ำค่ะ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่สงสัยก็สามารถจะพามาเช็คได้นะคะว่าสงสัยว่ามีภาวะลูกมีภาวะพร่องเอนไซม์
อืม
G หก พี ดี หรือเปล่าค่ะ
อืม
ซึ่งการตรวจเนี่ยก็จะมีหลายวิธีเหมือนกัน
ค่ะอาจารย์
ค่ะเดี๋ยวรายละเอียดหมอจะแนะนำต่อไปว่ามีวิธีไหนบ้าง
อ่า อืม
ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เราทราบแล้วว่ามีภาวะพร่องเอนไซม์
ค่ะ
G หก พีดี
ค่ะอืม
อยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สังเกตไม่ต่างกันเลยค่ะถ้าสมมติว่ามีอาการอย่างที่หมอแจ้งไปข้างต้นว่าสงสัยว่ามีภาวะเม็ดเลือดแดงแตกเนี่ยอาจจะต้องพามาเพื่อที่จะหนึ่งก็คือรักษาภาวะต้นเหตุยกตัวอย่างเช่นมีการติดเชื้อไวรัสเป็นหวัดหรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียก็จะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ข้อสองก็คือมียาบางตัวที่เป็นข้อห้ามนะคะ
อืม อ่า อืม ค่ะ อ่า
สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องเอนไซม์
ค่ะ
G หก พี ดี
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่พามาตรวจเนี่ยก็แนะนำให้ยื่นสมุดคู่มือเสมอ
อ่า ค่ะ
หรือว่าแจ้งแพทย์ที่ทำการตรวจอะค่ะเขาจะได้มีการเลือกยาให้ให้เหมาะสมสำหรับลูกเราที่มีภาวะนี้อยู่ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ ผู้ป่วยที่ ที่ได้รับการวินิจฉัยมาแล้วนะคะพี่ปาบางส่วนเนี่ยเขาได้รับการวินิจฉัยมาตั้งแต่แรกเกิด
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วหมอจะบอกว่าเราไม่ได้มีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นไว้ในในเด็กทุกคนนะคะ
อืม อืมค่ะ
เราจะมีการตรวจก็ต่อเมื่อถ้าสมมติว่าคลอดออกมาตอนแรกมีภาวะตัวเหลืองค่อนข้างจะเยอะหรือว่าตัวเหลืองนานกลุ่มเด็กที่มีภาวะตัวเหลืองต้องส่องไฟตอนแรกเนี่ยอาจจะได้ตรวจว่ามีภาวะนี้ร่วมด้วยไหมค่ะก็ถ้าสมมติว่าตรวจแล้วพบเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะมีการให้คู่สมุดคู่มือร่วมไปอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม คู่มือ อืม ติดไปกับตั้งแต่แรกเกิดเลย ในกรณีที่ตรวจพบ อืม พอฟังอาการแล้วจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่สังเกตได้ง่ายมาก เพราะคุณหมอนี่อธิบาย คือปามองเห็นภาพตามเลยนะ ในกรณีที่เราอาจจะไม่เคยเจอหนึ่งเลยในกรณีที่อาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อน คุณหมอก็ได้อธิบายชี้ชัดแล้วว่า เอ้ย ก็ลองสังเกตดูว่ามีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า ยิ่งชัดเข้าไปอีกในกรณีที่ตรวจมาแล้วตั้งแต่แรกเกิดแล้วเป็น แล้วสมมติว่าอาจจะไปได้รับสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าอะไรก็แล้วแต่ทั้งอาหารสารเคมีนะคะ หรือสิ่งกระตุ้นอื่นๆ เด็กก็จะมีอาการเช่น เอ่อ ถ้าเป็นหนักก็อย่างนี้เลยตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ปัสสาวะเป็นสีโค้กหรือบางรายก็จะเป็นสีดำไปเลยนะคะ แล้วก็ เอ่ออาจจะถ้ามีไข้นี่คือแบบตัวมันจะเหลืองไหมคะอาจารย์ซึมอะไรอย่างนี้นะ
ถ้าถ้ามีภาวะเม็ดเลือดแดงแตกตัวก็อาจจะเหลืองเยอะขึ้นหรือว่าตาเหลืองเยอะขึ้นค่ะ
อ๋อ อ่าอันนี้ก็สังเกตได้โอ้ยพอฟังแล้วจริงๆเราเราไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้แบบคุ้นหูเหมือนโรคแบบ อาร์ เอส วี ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกอย่างนี้แต่พอได้ยินแล้วมันมันก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องสังเกต แล้วก็อาจจะต้องเออเขาเรียกว่าดูแลเด็กในกลุ่มนี้ในกรณีที่เจ็บป่วยเป็นพิเศษหน่อยนะคะโอ้อันนี้เป็นคำถามที่หลายท่านอยากทราบเหมือนกันค่ะคุณหมอว่าและไอ้โรคนี้เนี่ยมันสามารถ ตรวจพบ เด็กเลยอย่างที่คุณหมอบอกในกรณีที่ตัวเหลืองส่องไฟ ต้องจำเป็นเด็กต้องไปตรวจคุณพ่อคุณแม่สามารถขอตรวจตอนคลอดออกมาได้ไหมว่าคุณหมอตรวจให้เลยได้ไหม
หมายถึงว่ายังไม่มีอาการแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อยากทราบใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ สามารถทำได้ไหมคะ
จริงๆถามว่าทำได้ไหมเนี่ยหมอคิดว่าสามารถทำได้แต่ว่า
อืม
จะมีข้อ ติดใจอยู่นิดหน่อยอะค่ะว่าถ้าสมมติว่าทำไปแล้วโดยที่ยังไม่มีอาการเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย
อ่า อ่า อืม
มันก็จะ ถ้าสมมติว่าเราตรวจแล้วเจอว่ามีภาวะพร่องเอนไซม์ G หก พี ดี เกิดขึ้นเนี่ยโดยที่การตรวจเรื่องของตัวโรคนี้เนี่ยค่ะมันจะมีเทคนิคการตรวจหลายอย่าง
อ๋อ
ค่ะ อธิบายคร่าวๆเลยก็คือตรวจง่ายๆหลักๆก็คือตรวจว่ามีภาวะพร่องเอนไซม์ G หก พี ดี หรือไม่
อืม
ผลตรวจก็จะออกมาว่ามีภาวะพร่องเอนไซม์ G หก พี ดีกับไม่มีภาวะพร่องเอนไซม์
อ่า
G หก พี ดี
ค่ะ
ซึ่งวิธีนี้จะบอกแค่ว่าเป็นหรือว่าไม่เป็นโรคนี้ค่ะส่วนอันที่สองก็คือสามารถตรวจได้เป็นระดับของตัวเอนไซม์ก็จะออกมาเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของเอนไซม์ว่าเราขาดเอนไซม์มากน้อยแค่ไหนในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อืม
เราก็จะทราบว่าถ้าเราสมมุติว่าระดับเอนไซม์เรามีปริมาณน้อยมากแสดงว่าเราเป็นชนิดที่อาจจะรุนแรงเพราะว่าเรามีเอนไซม์ตัวนี้อยู่ค่อนข้างน้อยเม็ดเลือดแดงของของลูกเราเนี่ยอาจจะแตกได้ง่ายกว่าคนที่เขามีระดับเอนไซม์ที่เยอะ
อืม ค่ะ อืม
กับกลุ่มที่สามก็คือตรวจเป็นลักษณะของการกลายพันธุ์ของตัวยีนค่ะซึ่งอันนี้ก็จะมาสามารถทำนายได้เหมือนกันว่าเราเราอยู่ในระดับความรุนแรงระดับประมาณไหน
อืม อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยแล้วแต่โรงพยาบาลพี่ปาซึ่งถ้าสมมติว่าเราตรวจตรวจแค่บอกว่าเป็นหรือว่าไม่เป็น
ค่ะ อ๋อ อืม
ก็จะมีผู้ป่วยบางบางกลุ่ม
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่มีอาการเลยแต่ว่าเราดันไปตรวจก่อนนะคะเราก็เจอว่า
เออ
ไม่เป็นเป็นโรคสงสัยว่าเป็นโรคนี้จริงๆเนื่องจากพันมีภาวะพร่องเอนไซม์ G หก
อ่า อื
พี ดีเขาก็จะถูก
ม
ตีตราว่าเป็นโรคนี้โดยที่เราไม่รู้ว่าระดับคลาสความรุนแรงเขาน่ะอยู่ระดับไหนเพราะฉะนั้นลูกคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะทานอาหารบางอย่างไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นบลูเบอร์รี่หรือว่าเชอร์รี่อย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเป็น อืม ระดับไหน อืม โอ้เป็นข้อห้ามไปเนาะโอ้ อื ม เนาะก็จริงๆแล้วเด็กอาจจะไม่ได้เป็นแต่ว่า เขาเรียกว่าพลาดของอร่อยไปอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์มีคุณพ่อคุณแม่ถามมาว่าในกลุ่มเด็ก G หก พี ดี เนี่ยการทานระดับไหนเช่น เผลอหยิบถั่วปากอ้าเม็ดสองเม็ดเนี้ย เป็นไหมเม็ดเลือดแดงแตกเลยไหมคะ
ถ้าสมมติว่าเป็นถั่วปากอ้าเนี่ยส่วนมากเม็ดเลือดแดงมักจะแตกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็รายละเอียดยิบย่อยอีกว่าถั่วปากอ้านั้นปรุงสุกมากน้อยแค่ไหน
โอ้โห
แต่ว่าก็จะเป็นชนิดที่
โอ้ยมี detail
จริงๆเราไม่แนะนำให้ให้ลองนะคะถ้ารู้เพราะว่าถ้ามันแตก
ให้ลองเลยถ้ารู้ว่าเป็นอืม
แตกเยอะสมสมมติว่าเม็ดเลือดแดงเราแตกเยอะลูกเราอาจจะมีภาวะซีดมากแล้วก็มีภาวะเหนื่อยดูซึมลงหรือว่าบางคนเราถึงขั้นที่ไตวายได้เหมือนกันนะคะ
อืม โอ้ โหรุนแรง
เนื่องจากว่าสารในเม็ดเลือดแดงมันไปสะสมที่ไต
อืม
อันนี้หมอก็ไม่ได้แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่แบบลอง
อืม
ว่าเราจะแตกมากน้อยแค่ไหนค่ะ
อืม ในสถาบันของเราในหน่วยของโลหิตวิทยานี้มีเคสเด็กที่เป็นเอ่อ G หก พี ดี มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้วถามว่ามีมากน้อยแค่ไหนก็คือพบได้เรื่อยๆนะคะ
อื ม
แล้วก็ปริมาณจริงๆแล้วเนี่ยก็เจอค่อนข้างที่จะบ่อย เพราะว่า ตอนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่ามาเจอกับหมอตอนแรกเนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะตัวเหลืองตอนแรกแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยมาตั้งแต่ตอนแรกคลอดที่เจาะตัวสกรีนนิ่งดูแล้วก็เจออะค่ะ
อืม แรกคลอดอืม อืมแล้วก็เจอ
ว่าว่ามีภาวะนี้
อืม อืมก็อยากจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ที่กังวลเนาะที่แบบฝากประเด็นคำถามปามาอยากจะให้ถามอาจารย์พอฟังแล้วจริงๆก็อยู่ที่ทางครอบครัวด้วยเนาะต้องช่วยกันอะไรที่มันเป็นข้อห้ามอ่ะมันก็จะมีสมุดคู่มืออยู่แล้วเราก็ไม่ลองแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดอาจจะต้องสอนเด็กๆตั้งแต่เล็กๆไหมคะคุณหมอว่าเราลูกเราแพ้อะไรเราอันนี้กินไม่ได้นะเพราะว่าการไปโรงเรียนเข้าสู่รั้วโรงเรียนแล้วพ่อแม่ไม่สามารถเข้าไปดูแลได้ตลอดคืออาจจะต้องสอนเด็กๆตั้งแต่เล็กๆให้เขารู้ว่าเขาเอ่อเป็นโรคนี้นะแล้วก็ต้องพึงระวังอะไรถ้าไปเจอหรืออะไรที่มันเอ้ยสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่กระตุ้นก็ต้องให้รีบกลับมาบอกกับทางครอบครัวเนาะเพื่อจะได้แจ้งกับทางโรงเรียนหรือว่าที่เราไปส่งเรียนที่ day care อะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยนะคะจริงๆแล้ววันนี้เราได้ทั้งประเด็นว่าเอ้ยมันเกิดยังไงจริงๆแล้วคุยกับอาจารย์ไปตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้วว่าอาจารย์บอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับพันธุกรรมใช่ไหมคะซึ่งผลเนี่ยมาจากแม่ มากกว่าพ่อใช่ไหม
จริงๆเราไม่อยากโทษแม่นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นโรคที่มันที่มันได้รับการถ่ายทอดมาจากพันธุกรรมจริงๆค่ะ
อืมอืม อ่า
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติคือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเป็นพาหะแล้วก็ตัวความผิดปกติของตัวตัวโรคนี้นะคะมันจะอยู่บนโครโมโซมที่เราเรียกว่าเป็นโครโมโซม
อืม
X
อ่า
ของผู้ชายเนี่ยเรามี X เดียว แต่ว่าของผู้หญิงเรามี
ค่ะ
สอง เอ็กซ์ ก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถ้าสมมติว่า
อืม
X ตัวใดตัวหนึ่งมีความผิดปกติไป คนนั้นก็จะมีการเกิดโรคนี้เกิดขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเด็กผู้ชายได้รับ X ที่มีปัญหามาจากคุณแม่นะคะก็คือคนนั้นเนี่ยเป็นโรคชัวร์ๆแต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงได้รับ
อืม อ๋อ
X ที่ผิดปกติมาจากคุณแม่
ค่ะ
แต่ว่าอีกฝั่งนึงมาจากคุณพ่อซึ่งเป็น
ค่ะ
X ปกติ ผู้หญิงคนนั้นก็คือก็จะเป็นแค่พาหะเหมือนกับคุณแม่
อืม
แต่ถามว่ามีไหมที่เด็กผู้หญิงบางคนเป็นโรคนี้
อ่า
จริงๆเราก็ต้องบอกว่ามีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอาจจะได้รับ
อืม
X มาจากทั้งคู่
อ๋อ
หรือว่า คนนั้นมีโรคบางอย่างร่วมด้วยที่ทำให้โครโมโซมผิดปกติไปแล้วก็ทำให้โครโมโซม X นั้นมีมีปัญหา
อืม
สรุปก็คือพบในผู้หญิงมากเอ้ยพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะ
อืม อืม วันนี้ได้จริงๆได้ครบทุกประเด็นเลยนะคะอาการคุณหมอบอกไปแล้วว่าถ้า ในในกลุ่มเด็กที่เป็น จี ซิก พี ดี เนี่ยได้รับสิ่งกระตุ้นหรือว่าอาหารที่ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกอาการจะเป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่จะต้องสังเกตดูแลยังไงแล้วก็สาเหตุเกิดมาจากอะไรจริงๆแล้วอยากสุดท้ายอยากจะให้คุณหมอแนะนำเพิ่มเติมกับแฟนคลับรายการที่นี่มีหมอเด็กนะคะเพราะว่าเราเผยแพร่ผ่านกรมการแพทย์ด้วยนะคะก็จะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาจจะมีทั้งสหวิชาชีพอื่นๆที่เข้ามาฟังด้วยว่าจริงๆแล้วโรคนี้เนี่ย มันอยากจะให้บอกกับคุณแม่ว่ายังไงดีว่ามันไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกังวลแล้วก็กลัวมากๆกลัวที่จะไม่กล้าให้ลูกได้ออกไป เขาเรียกอะไปทำ activity อย่างอื่นเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นการกดพัฒนาการของเด็กหรือเปล่าอยากให้คุณหมอฝากหน่อยค่ะ
จริงๆแล้วหมอคิดว่าถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนมีลูกที่เป็นโรคนี้นะคะก็สามารถใช้ชีวิตได้คล้ายๆกับเด็กปกติคือน้องสามารถไปโรงเรียนได้สามารถที่จะออกมี activity กับคุณพ่อคุณแม่ได้เพียงแค่ว่าจริงๆแล้วเราต้องหลีกเลี่ยงตัวสารบางอย่างที่มีคำแนะนำในสมุดคู่มือนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้แล้วว่าลูกเราเป็นเนี่ยหมอขออนุญาตขอร้องคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่าอย่าลองนะคะว่าอันนี้จะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกไหมหรือว่าอันนี้จะแบบไม่ได้แตกอะไรเงี้ยค่ะก็ยังคงให้ให้แนะแนะนำให้ปฏิบัติตามสมุดคู่มือ
อืม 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 อืม
แล้วก็อันที่สองก็คือคิดว่าสมุดคู่มือเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านเนี่ยจะได้รับอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญก็คือหมอจะแนะนำคนไข้ที่ที่ตัวเองได้ตรวจอยู่เสมอว่าสมุดคู่มือเนี้ยจะมีประโยชน์ถ้าสมมติว่าอยู่กับเด็ก
อืมค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่กับลูกตลอดเวลาจริงไหม่คะ
ใช ค่ะ
เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้จริงๆแล้วเด็กหรือว่าลูกของเราเนี่ยมีสมุดคู่มือเนี่ยพกเพราะเมื่อไหร่ที่เราไม่อยู่แล้วเขาเกิดปัญหาเกิดขึ้น
อืม อืม
เรามีมีใครที่มาเจอหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นเด็กโตเขาสามารถบอกได้นะคะเขาก็ยังบอกได้ว่า เป็นโรคนี้เราก็จะต้องได้รับการรักษาที่เหมาะสมแล้วก็ทันท่วงท
อืม อื
ี
ม
ส่วนประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะสงสัยว่าทางโรงเรียน
อืม
ถามมาตลอดเลยว่าจะต้องจัดการยังไงหรือว่าทำยังไงดีเพราะว่าจริงๆแล้ว
อ่า อ่า
ต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ยมีการตรวจโรคเนี้ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ตรวจพบมากขึ้นกว่าในอดีต
อืม ค่ะ
ด้วยการเข้าถึงเรื่องของการตรวจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำให้จริงๆเราก็มีหลายคนที่ก็บอกว่าเป็นโรคนี้แล้วก็ต้องไปโรงเรียนหมอก็อยากจะแนะนำว่าไปได้ตามปกติแต่แค่อาจจะต้องให้คุณครูหรือว่าทางโรงเรียนเนี่ยดูว่าอาหารบางอย่างที่ทางโรงเรียนจัดให้ตอนช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงสำหรับเด็กกลุ่มนี้นะคะ
อืม อืม อืม
ว่า ต้องไม่มีการปนเปื้อนมาเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเม็ดเลือดแดงแตกได้
อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องสอนเด็กๆเสมอให้ป้องกันตัวเองไม่ว่าจะเป็นจากปัจจัยกระตุ้นต่างๆไม่ไปดมลูกเหม็นหรือว่า
ค่ะ อืม อ่า
ต้องไม่ไปแบบมีการสัมผัสพวกสารที่กระตุ้นยาย้อมสี เรื่องของตัวสารที่มันอยู่ในพวกถนอมอาหารต่างๆรวมถึงคุณพ่อคุณแม่จะต้องปลูกฝังให้มีการป้องกันเรื่องการติดเชื้อใส่แมสล้างมือรวมถึงได้รับวัคซีนที่อาจจะช่วยลดอาการเหล่านั้นเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนปอดอักเสบเนี้ยค่ะพี่ปา
อืม อืม อ่า อืม อ่า นะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็สถาบันเราก็มีให้บริการเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยนี่ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้ด้วยถือว่าวันนี้ประเด็นนี้คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่ปาเชื่อว่าเนี่ยหายห่วงไปครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลือเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะไป เขาเรียกว่าไปใช้ชีวิตกับเด็กๆให้มีความสุขนะคะให้เด็กๆได้ทำกิจกรรม activity แล้วก็ไปโรงเรียนได้อย่างมีความสุขสิ่งสำคัญอย่างที่คุณหมอและเต้ได้บอกไว้นะเด็กๆควรจะต้องรู้ว่าตัวเองเป็นโรคนี้และพกสมุดประจำตัวเวลาเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินยื่นสมุดอันนี้ได้เลยเพราะว่ามันจะมีกลุ่มยาบางตัวที่คุณหมอได้บอกไปนะคะว่าเด็กกลุ่ม จี ซิก พี ดี เนี่ยแพ้กลุ่มยานะคะก็ขออนุญาตฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ทางรายการหมดเวลาลงแล้วสนุกมากเลยยังอยากคุยต่อเลยนะคะเดี๋ยวเชื่อว่า อี พี สอง เดี๋ยวเชิญคุณหมอกลับมาพูดคุยกับเราในรายการอีกสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ